หมอแล็บแพนด้าชี้ไม่น่าเป็นไปได้สาวโพสต์ฉีดไฟเซอร์แล้วท้องทั้งที่กินยาคุมกรณีที่มีผู้โพสต์เฟซบุ๊กรายหนึ่งระบุว่าฉีดไฟเซอร์เข็มสองแล้วประจำเดือนขาดหนึ่งวันโดยตรวจพบว่ามีสองขีดเป็นฮอร์โมนหรือท้องจริงๆคะปกติกินยาคุมอยู่ตรวจเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนซื้อที่ตรวจครรภ์ผ่านช้อปปี้ขึ้นสองขีดทั้งสามอันเลยค่ะแต่จางๆขณะที่ เฟซบุ๊ก หมอแล็บแพนด้านักเทคนิคการแพทย์ชื่อดังโพสต์ข้อความระบุว่าอันนี้ไม่น่าเป็นไปได้ครับฉีดวัคซีนแล้วท้องทั้งๆที่กินยาคุมส่วนใหญ่จะกังวลเรื่องวัคซีนทำให้มีลูกยากซะมากกว่าซึ่งหลังจากโพสต์เรื่องราวดังกล่าวลงไปชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์วิเคราะห์สาเหตุว่าอาจเป็นเพราะกินยาคุมไม่ครบไม่สม่ำเสมอหรืออาจจะท้องไม่รู้ตัวก่อนไปฉีดวัคซีนก็เป็นได้